ไม่
ปืด
เอีย
อีหา
ไม่หยัง
พี่บ้าสมเด็จมาใส่สุดเช็ดแชวแท้
ก็ไปจากสัตว์
ตื่น สุดตื่นแม่ไหมยัง
บ่เตือนจังไหนมึงกระเบื้องแน่ออกมามาสัตว์หลอนมาสัตว์ก็เป็นผีหลอก
เออ ยายกูถามนะก่อน
แถมเนี่ย
อับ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 
เอา
อ่ะอ่ะ
อันพี่
เอาสัก
เออ
มาใส่สูทเพชรคักแท้
อ้าวแดงค่ะแดง
โอ้นี่แหละเขาว่าสีแดงเมนหมา
แปดจงมึงเบิ่งมึงกระดาษจง
ปืด
ยับไปข้างๆมึงก็ดู
ประโยชน์ทางผุนก็สิอยู่ดีไม่แห้งอยู่เนาะค่ะเนาะ
ไปยัง
ประโยชน์ทางผุนก็สิอยู่ดีไม่แห้งอยู่เนาะค่ะ
มีแห้งแบบไหน
อันรู้สึกว่าเหลียวเบิ่งไปเบิ่งมาก็ยังมีราคีขึ้นนี่เออราศีนี่แม่ค่ะ
ราศี
ป้า จะนี่พ่ได้เป็นแค่ตัวตลกนะครับเป็นหัวหน้าผู้นำทีมงานหมอลำอลังการโชว์
ผู้ใดเป็นหัวหน้าน่ะ
นี่เร็ว
มีคนเคารพมันอยู่ติ
ป้า จะโทสาเอ๋ย
แม่ยังล่ะจะไปเอ่ย
หัวหน้าจังไดขาสมคือมันสับปะหลังหมกขี้เท่าเถ คือจังบ้านหนาวปันได แลนพาดลานยี่สิบบาทมาคือมาซื้อน้ำมันบะกอกมารวยจะขวดนะคะ
เสียใจค่ะรุ่นนี้ไม่ใช่น้ำมันมะกอกทาผิวค่ะ
อ้าวแล้วใช้อะไรทาผิวคะ
น้ำมันเครื่องค่ะ
โอ้ย ไปหาเพื่อนในหัวหน้าพุ่นเพื่อนควกเจ้าอยู่พุ่น
ไป
ไป
มากับมีแฟนขับรถเนาะ
เออ
เอา
อุ้ยโอ้
ไป
อุ้ยลงแบบเรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยว สมาลองแบบเสงี่ยมเจียมโตแท้
อยากไอหำ
<laughs>
ค่ะ
อีห่ามึงไอ้แต่แต่สูตรก็ไปหารักของกูมาใส่
ขอบคุณค่ะ ไปเอาเนื้อสู
เอาตีเป็นสู้คนบ่ มาแม่
โอ้ได้
เดี๋ยวกูไปใช้สินดีๆก่อนกูอยากอาย
ขอบคุณค่ะเออเป็นฮอดหัวหน้าก็ต้องหัวจักแต่งโตดีๆให้เกียรติพี่ให้เกียรติน้องตอนเนาะใส่ไอ้หยังสันคักสันเน่แท่นาเกียรติ
เออกะจังวานั่นแหล้ว
เออมันต้องหัวจักแบบว่าปกปิ
ไม่ยังบานเลย
ไม่หยังบัด
อะไรซี่นั่น
มึงเฮ็ดหยัง
โอ้
เออ โอ๊ย
โอ้ย
เบิ่งซอยมันไม่จง
ให้กูถามมึงเนี่ยป่ะนี่ โอ้ยบัดใส่สุดเขาแล้วมาขึ้นไม่แง่อันนั่นแท้
ไม่ไงไหน
ท่องแป่นพันบุผา
ว่าไปตัวติบตัวแดนไป
ฮึบฮึบฮึบไปฮึบสาวบัมอ้าว
เศร้าเปิดซะก่อน เสียงกูหักมาไม่หาทางท่องมึงไง
แต่โมกูกับแฟกเสียงกันยากอยู่เตี้ย กูมาเอาล่องไปพี่น้องเบิ้งไปใหญ่
เอ อ
เราก็คอยลงเถอะ
เออเออเอออีแพ้
เออ
บ่ไปใกล้พี่น้องอย่าค้างแค่อาบน้ำไปเดี๋ยวนี้
อาบแม่มันใส่ตะกูมากกูมาท่านเห็นหมองอาบน้ำจักเทียอยู่เดี๋ยวนี้
เอา
ปวดฉี่กูขี่สามเที่ยวแล้วแต่ว่ากูไม่เห็นห้องน้ำสักเที่ยวเลยกู
ไหว
อ้าว
ขี่จังไหน
ขี่จังไหนพระเห็นของนางสิไปขี่ได้จังไหน
แพมเพิร์ดเนี่ย
ขี่ใช้แพมเพิร์ดน่ะ
เออ
มกไว้ทั้งหลังนั่น
เออ
เดี๋ยว
ไม่ยัง
เดี๋ยวผู้รักษาความสงบเป็นแต่สงบบ่ดีสู
ไม่ยัง สงบจะได้ก็ต้องสงบมือเนี่ย
ใหญ่มาหาแม่เพิ่นเนี่ย
ขอบคุณ
เอาแจ็คซี่พี่ คอยแจ้งก็ได้เศร้าให้หมู่คอยก่อนจะเข้าเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
อันลึ
ขอบพระคุณค่ะ
เศร้าจะได้อีหาให้เปิดแห้งก็เก่าอีก
เอ้ย
เอ๊ะ
ปีหน้าคอยว่าเขาเศร้าเรียนตลกปะ
ไม่ยัง
ไปเฮ็ดสวนสนุกก็เพลินไปคอยว่า
อาชีพเก่ากูเด้อนั่น
เอาอาชีพเก้าแบบไหน
หางเคียงรถบัมเด้อนั่นกู
ไผเป็นหางเครื่อง
กูนี่เหรอ
เอาลองเฮ็ดดู ฮึบ
โอ๊ยปวดหัว สวัสดีพี่น้องอำเภอสมเด็จ
ค่ะ
ปีกายนี่ก็มา
แม่แบบไหน
ปีกายมาเรียนอยู่นี่ ห่างมามือสุดท้าย
เป็นแบบไหนเบาสุพนฟัง
เหม็นเงียวเกียบตายวะ แต่ว่าปีนี้ดีมามือแรก
เออ
บ่เหม็นเงียว
เหม็นหยัง
ต่อไม่มาในหลายแห้งเลยโอ้ยตาย
โอ้มาเมื่อใดก็ยากเนาะ
ภาษาหยังมึงเหม็นเงี้ยวปีไก่
เป็นหยัง
บุกกูกลางเต้นแต้งหนาจังน้ำเงี้ยวน้ำขี่ไหลเขาเต้นกู
ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ปานดำจะไม่ได้ซื้อผ่าปูไม่ผุดตัว
จ้า
เอฟซีกำนันเพ
เอฟซีหลายคักเนาะ
คือ
เออ
คือเว้ากันโดนแต่หูจักเพิ่นอยู่บ่
เอา แม่ป้าแม่ป้า
แม่ป้า
ผู้ใด
ป้าแจ็ค
แจ็คใด
แจ็คมาแล้วเป็นไผแล้ว ค่ะ
อ่ามึงเอ้ย
โอ้ยบ่ได้ง่ายดอกกูบ่ได้ง่ายดอกมือนี่
มึงบ่หู
แล้วรถ
มึงบ่หูแจ็คตี
ไม่ยัง
แม่ป้ากูคือกัน
ไผ
ไม่ใช่โอน
โอนไหน
โอนอัวอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ย โอ้ยได้ง่ายบ่เนาะอย่าดึงแม่อย่าดึง
เออ เอาเอาแป้วให้เพิ่นแม่เออ
ค่ะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะค่ะ พี่น้องกันอยากเห็นกำนันแพ้ไปเบิ่งอลังการโซ่เด้อ
ไปจักกระบางสั้น
ช่วงนี้กำลังว่างหลาย
แป้งมึงใส่เพิ่นไปบอกกันไหนเออเออเออ
เออ
วันที่สิบเก้าคือว่ามาเล่นใกล้ๆบอกเพิ่นเนี่ยอลังการโชว์เนี่ย
วันที่สิบเก้าหมอลำอลังการโจ้อยู่ที่งานงิ้วอำเภอกุฉินารายณ์
ไอ้กูชินอะไรจังไหน งั้นอยู่บัวขาว
เนี่ย
เออ
เออ
เอออยู่งานงิ้วบัวขาว
เอาอันเดียวกันนี่แห้งนี่ก็ได้
เอา คัดว่าอันเดียวกันเขาก็เขียนไปว่างานงิ้วบัวขาวสันเขาก็ว่ากูชินอะไรสัน
มันอันเดียวกันกูเขียนอะไรกับบัวขาวน่ะอำเภอเดียวกัน
เอาอีหยังอ่ะ
ตี
เออ
อำเภอเดียวก็มีสองชื่อเป็นสัน แบบใด
คือปทุมราชบ้านตัวข่อยอย่างเดียว
ไปยัง
พลคนเกินบัวแดงพลคนเกินปทุมราช
อ๋อ
อ๋อมันอันเดียวกัน
ค่ะ
ตามนั่นแหละกุดชีบัวขาวล่ะวันที่สิบเก้า
ฮะกูจะก่อ
กุดชีบัวขาว
เออเออใส่กันให้มันแล้วซะ
เออ
มีเสียงวีหกน้ำเดียเสียงวีหกวันที่เท่าไหร่บุนี่
เสียงวิหกวันที่สิบหก
เออ
ค่ะ
งานงิ้วกุดชีบัวขาวคือกัน
ค่ะ
คันพี่น้องไม่อยากไปเบิ้งเสียงวิหกกับไปเบิ้งอลังการโชว์
เอาก็มาจากสัน
คันพี่น้องไม่อยากเบิ่งอลังการโชว์
เป็นหยัง
ก็นอนอยู่เฮียน
อ้าว
อาสุ
นอนอยู่เฮียนจะไหนเพื่อก็จะไปหาความอภิรมย์สำราญป้าดใหญ่
อืม
ลืมตัว
ได้ยัง
เป็นหยังมือนี่คนคือหลายคักแท้
เอาเพิ่นหูจักว่ากูสีมาเพิ่นกับมาหลายที่สำคัญ
เป็นหยัง
งานฟรีเดี๋ยวนี้
เอาถ้าสมมุติว่าเก็บบัตรละร้อยเศร้าเด้
บ่มีผู้สามคนดอกมาเบิ่ง เจ้ากูดี
หาเบ้าหาว่าจะได้ภาษี
มาหลายๆเนี่ยนั่งอยู่เนี่ย
เป็นหยัง
แปดสิบเปอร์เซ็นต์มาถ่าเบิ่งกูเด้อนี่
โอ้
กูบอกกันเลย
มันใจคักกูว่าเสื้อดอกกูแซวเสียงเบิ่งก่อน เอาขอเสียง เอฟ ซี กำนันแพ้หน่อยเร็ว
นั่น
เอา ปาดคนคือเฮลหลายแท้
บ่เหี้ยวหลายแค่ไหนกูจ้างผู้ละร้อยพุ่น
อ่า
แปดสิบเปอร์เซ็นต์มาถ่าเบิ่งกำนันแพ้
อีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์
มานอน
ก็จะมานอนจังไหนดอก
เนี่ยฮะเมื่อนี้ก็เวลากระจันจ้อซ้อเสียด
เออ
เจ้าหน้าที่พระไหนฮอดหกทุ่ม
เอาหกทุ่มจังไหนเพิ่นบอกกันแล้วว่าฮอดตีสอง
เอา
หลังจากหกทุ่มก็จะเป็นตีหนึ่ง กูเว้าแล้วก็ไปอีแห้ง
หาทางไว้เออ
เมื่อนี้
ไม่ยัง
งานงิ้วสมเด็จ
จ้า
มีหอดเลี้ยไว้จริง
ค่ะ
แมน
มีหอดซิงซ่าสวรรค์
จ้า
มีหอดสไลเดอร์
ถูก
มีหอดหมอลำ
ค่ะ
มีหอดมวย
โอ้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 
ไม่ ไม่ยัง
ว่าไปทั่ว
ไม่ยัง
มีที่มึงไหลมากมีเบิดแต่ว่ามวยอยู่ใส่กูคือบ่เห็น
มึงมาไปเบิ้งกูไปเบิ้งมาแล้วคู่หนึ่งมาหนึ่งหันหน้า
คู่ไหน
กูกับผัว
เอาเป็นบ้าไอ้ยังจะไปหาตีหาขากันบัดนี้
เอา
มันหึงใหญ่ไหมล่ะ
มันหึงเจ้า
เออ
ตีมันตั้งแต่จังหึง
เอา กูก็เข้าใจอยู่ว่ากูกับบ่ได้งาม
เออ
เออ
กูกับบ่ได้สวย
จ้า
แต่ว่ากูแซ่บเบอร์
โอ้ยเนาะ
เซฟเวอร์ปานร้านเจี๊ยบสมตำ
นั่งน้ำกันอยู่รถบัส
เออนางรับกันอยู่รถบัสเราสู่แฟง
เออ
เออ
เอารถบัสเสียงมีหกอย่างจะมาหลายเถอะ
อ้าวเดี๋ยวนี้บุกเขาแรกก่อนลาย
เออหกขั้นเปิดตัวค่ะหัวหน้า
เนี่ย
เออ
อืม
เอาละเสียงวิหคก็จะรถบัสหกคัน
อารักการโซ่เนี่ย
มีแต่รถแกงัว
เอาเพื่อมาจากสัตว์
รถบัสทางได้เหมารถแกงัวมือหนึ่ง
เมื่อคืนบังรถ
ยัง
ปีนี้พ้นได้รถบัสไหม
เออ
ปีเมื่อขับบอกกล้าขึ้นผู้พัน
เนี่ย
ปีนี้เมื่อกูขับขึ้นผู้พันไหนเมื่อคืนบังเอาเอา
อ่าเฮ้ยมันยุดเสียงวิหคกินเขากับยังมือนี่
ว้ายเมื่อนี่อ่าผัดเออออมหมูผุนนะคะ
อ้อมหมู
อยู่อลังการโชว์กินต้มยำทะเลค่ะ
ปาด
ปื ด เดี๋ยว
ยัง
ต้มยำทะเล
เออ
ป๊าดกูมาอยู่นี่สี่ปีกูมาเห็นกุ้งพ่อโต
อยู่บุญมีทั้งกุ้งทั้งปลาหมึก
ป๊าด
รถรถบัสอย่างแตก
เอา
เอามันเกี่ยวหยังกันกับอาหารทะเล
เซ่ไซร้านขายกุ้งได้เหมาเขาหมดเลยในเมื่อนั้น กูก็เลยได้กินซะเนี่ย
แห่มึงเอ้ย
มึงอยากกินมั้ยสัน
เอาสิเฮ็ดจังได
มึงก็บอกรถบัสมึงแค่ใส่ปิ้งไก่ <laughs> ได้กินแน่เลย
เดี๋ยว
ได้เมาเลยมันบ่บัดนี้
เออ
ให้
เอาเอาเอาตัว
นั่ง
ให้ถามนะสาเหตุก็ได้ตีได้ขากัน
ฟังดูเป็นหยังเกาะ
นั่งอยู่รถบัส
เออนางยุรถบัสกับผัว
เออ
กินข้าวน้ำกันกับผัวเนี่ย
เออกินข้าวสองคน
บัดนี้ผู้ไส้บ่าวซ้ำหน่อยสมเด็จและยางกาย
ย่างไก่
กูเลยเบากับผู้ไส้เบาคำเดียวตอนนั้นผัวกูตีนยันล่มทวน
มึงเว้าคำใด
สี่ใหญ่เนี่ย
โอ้
ว้า
ย
เนี่ย
อีหาเอ้ยจะได้จะไปบอกประกันนั้นมันสี่เจ้าของต้อนาผัว
เอาจิมาสี่จิมาตีกูยังอ่ะมันสี่กูก็ไปยังจังตี
โอ้โอ้เขาก็หึงแต่ต้นเนาะ
หามึงเอ้ยน้อยเอี้ย
ยัง
เคยได้ยินข่าวว่ามือนี่สิสวดไปเบิ่งหมอลำก่อ
ใจเกินร้อย
โอ้ย ใจเกินร้อยใส่ใจเกินร้อยยุกไก่นี่ไปเบิ่งคณะใกล้ๆเขานี่
ไก่แม่มึงตีอยู่กับมาล่าใส่ใกล้ๆเดี๋ยวอีปอบมึง
เอาตี
อันนี้แห้งใกล้ก็กลมมาละใส่ตัว
ใกล้ไปยังบ่มวนก็ขี่นี่
ว้าย
อ่ะ
อีห่ามึงจะได้จักกล้าว่าคณะเสียงวิหกบ่มวน
เนี่ยโดยเฉพาะเสียงหัวหน้ามันนะ
ไม่ เป็นจังไหน
โดยเฉพาะนกพงศกรนะ
เออเสียงเพิ่นเป็นจังไหน
กลัวมือบีบดากไก่ยังห้องมวนกันนั่นเลย
มันก็บอกให้เพิ่นโพดเนาะ
ไปเบิ้งใจเกินร้อยบ่อยสีไส้แอนออรดี
เออกับบ่ได้ว่าดอกคัดไปกวางไปเบิ้งฮอดพุ่นมึงบ่ผิดกันกับผัวตี
เออผัวเสียบ่หึงบ่ตีกันอีกตี
มึงไปเบิ้งนางอยู่ใต้หอมสามชา
เอาเป็นหยัง
ให้อยู่หันเดียวในกูตีมัน
แป๊ดมึงตีผัว
เออ
มึงตีผัวตี
เออ
แป๊ดอีแห่นี่บ่เบ้าอยู่นี่บ่ย่านผัว
ภาษายังยานผัวแต่พอกูกูสวนมากกูก็เอิ้นพี่ไอ้ได้กู
เอาอีแห่นี่มากิน
ขันมันบ่ยานผัวอีดีกับพามันไปโลด
ค่ะ
เออเอาแจ็คซี่เอ้ย
กูก็
จ้าขอบคุณค่ะค่ะค่ะ
แม่กูได้ยินอยู่เด้อ กูได้ยินอยู่เด้อบางหนึ่งหัน
ได้ยินว่าอย่าง
ได้ยินว่าบอกเพิ่นเด้อปีหน้าเอาซุ้มนี่ไปไว้ไกลๆแน่เพิ่นว่า เอ้ย
เออ
ข้าสิไปใจเกินร้อยขออย่างหนึงได้บ่
ขออย่าง
มุข่อยก็สิไปน้ำบ่ได้ดอกมุข่อยบ่มีเงิน
แมน
โอ้ยทุกปานนี้สังกามาคบกับกูแต่ฮะนี่แม่
เอากูบ่มีเงินจะสึกกับว่ากูทุกข์มัน
คันไปใจเกินร้อยมึงอยากกินหยังกูที่ซื้อสู้กินมัด
คัดกูพามึงไปเบิกเสียงวิหกล่ะ
ไม่ได้แดกของกูดอก
อุ้ยกะสิเบ้าคักเบ้าแน่ปานนั้นเนาะ
ไปเบิ่งใจเกินร้อย
เออเอาไปเบิกใจก็เลยเจ้าเลี้ยงข่อยเด้อ
แล้วกูโทรหาแม่กู
เอา โรบอกเพิ่นเฮ็ดหยัง
ขายเขามาเหมารถ
เออไปไปไป
ไปไปไปมาสิบ่ท่าน
โสปานนั้นพุตี
ว่าแต่บ่ผิดกันกับผัว
ไปสัตว์ ไม่ใช่ไฟเจ้าจะหนีจากศาสตร์เด้อ
สิบ่ท่านหมอลำ